สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของ teacher ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับ teacher Sunantha ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ ซึ่งจะมีองค์ประกอบและความหมายอย่างไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ซึ่งตามหลักของนาฏศิลป์ไทย การฝึกหัดนาฏศิลป์ต้องเรียนรู้จากท่ารำพื้นฐาน ซึ่งเรียกว่า นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกท่ารำทางนาฏศิลป์ หรือการละคร การฟ้อนรำ และการสร้างสรรค์ท่ารำที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ไทย ผู้แสดงจำเป็นต้องเข้าใจกระบวนการร่ายรำ อันจะส่งผลถึงความประณีตของท่วงท่าที่งดงาม และในวันนี้นะคะ teacher จะนำเข้าสู่นาฏยศัพท์ส่วนมือกันค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะปฏิบัติตามกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ การจีบ ลักษณะการจีบ คือการนำนิ้วหัวแม่มือ ไปจรดที่นิ้วชี้ ส่วนสามนิ้วที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนกรีดเป็นพัดให้สวยงามค่ะ การจีบแบ่งออกเป็น หนึ่ง จีบหงาย สอง จีบคว่ำ สาม จีบส่งหลัง สี่ จีบปรกข้าง ห้า จีบปรกหน้า และสุดท้ายคือ จีบล่อแก้วค่ะ ท่าแรกของเราในวันนี้นะคะ คือ จีบหงาย วิธีการปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียนจีบ โดยที่หงายมือขึ้นค่ะ นิ้วของเราจะชี้ไปทางด้านบน และให้นักเรียนหักข้อมือมาที่ท้องแขนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหยียดแขนให้ตึงนะคะ นักเรียนลองปฏิบัติดูสิคะ ว่าทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนทำได้ดีเยี่ยมเลย very good เลยค่ะ เรามาต่อกันที่ท่าที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ กับท่านี้ จีบคว่ำ นักเรียนลองปฏิบัติตามดูนะคะ ลักษณะการปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียน จีบมือคว่ำลง ทำตรงกันข้ามกับจีบหงายเลยค่ะ นักเรียนจะจิ้มนิ้วลงไปที่ด้านล่าง และก็พยายามหักข้อมือเข้าหาลำตัวค่ะ ทำให้มากที่สุดเลยค่ะ ไหนลองทำดูสิคะ อู้ เก่งสุดยอดไปเลยค่ะ นักเรียนมีความตั้งใจอย่างดีเยี่ยมเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปท่าต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านี้คือท่าจีบส่งหลัง นักเรียนยืนขึ้นนะคะ และปฏิบัติตามค่ะ จีบส่งหลังนะคะ ให้นักเรียนเหยียดแขนให้ตึงไปทางด้านหลัง จีบโดยที่จีบหงายขึ้นนะคะ และพยายามส่งไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ นักเรียนลองปฏิบัติดูสิคะว่าทำได้ไหมเอ่ย ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ทำดีแล้วนะคะ มาถึงท่าที่สี่ของเราค่ะ จีบปรกข้าง ให้นักเรียนจีบมือทั้งสองมือเลยนะคะ แล้วยกขึ้นมา ระดับประมาณศีรษะค่ะ หันจีบเข้าหาลำตัว พร้อมทั้งงอข้อมือเข้าหาท้องแขน เกร็งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จะได้สวยงามค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ว้าว ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าใครยังทำตำแหน่งผิด ให้นักเรียนลองปฏิบัติใหม่อีกครั้งนะคะ มาถึงท่าที่ห้าของเราแล้วค่ะ ท่านี้คือ จีบปรกหน้า ลักษณะจะเหมือนจีบปรกข้างเลยนะคะ เพียงแค่ให้นักเรียน หุบแขนเข้ามาเล็กน้อยค่ะ จีบจะเข้ามาทางด้านหน้าของเราค่ะ และหักข้อมือเข้าหาท้องแขนนะคะ เด็กๆลองทำดูกันสิคะว่าทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ว้าว ดีเยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจทำมากเลยค่ะ ทีเชอร์ขอชื่นชมนะคะ เราเดินทางมาสู่ท่าสุดท้ายของเราแล้วนะคะ คือ จีบล่อแก้ว ท่านี้จะเป็นท่าพิเศษนะคะ จะไม่จีบเหมือนกับที่ผ่านมา ให้นักเรียนนำนิ้วหัวแม่มือนะคะ ไปทับที่นิ้วกลาง ส่วนนิ้วที่เหลือก็จะกรีดให้ตรงเป็นเหมือนใบพัดเช่นกันค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆเป็นลูกแก้วนะคะ เหมือนเรากำลูกแก้วไว้ นักเรียนลองปฏิบัติดูสิคะว่าทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ว้าว ทำได้ดีจริงๆเลยค่ะ Teacher ขอชื่นชมทุกๆคนเลยนะคะ Teacher ขอปรบมือให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไป Teacher ก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มาให้นักเรียนทุกคนนั้นได้ลองอ่านและลองแปลความหมายไปด้วยกันค่ะ คำแรกของเรานะคะ upside down สเปลพร้อมกันค่ะ U P S I D E D O W N upside down แปลว่า คว่ำ คำที่สองของเราค่ะ turn up T U R N U P turn up แปลว่า หงายขึ้น เปิดขึ้น marble M A R B L E marble แปลว่า ลูกแก้ว จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนาฏยศัพท์ของเราในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันเมื่อตอนเปิดเทอมนะคะ Teacher จะสอนนักเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นทำท่าได้สมบูรณ์แบบให้มากที่สุดนะคะ และการบ้านวันนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำท่านาฏยศัพท์ที่นักเรียนคิดว่าทำได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปและลงไว้ในอัลบั้มของตัวเองหนึ่งรูปค่ะ Teacher จะมาตรวจนะคะ ว่าใครทำได้ดีมากที่สุด และจะได้ของรางวัลจาก Teacher ไปด้วยค่ะ แล้วไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ